สวัสดีครับ วิถีควาญชรามาอีกแล้วครับ พาช้างมากินหญ้าครับคือเก่า สิไปสายเตี้ยนั่นนั่น ถอยไปสายล่ะ อ้าว ตั้งเราเดิน มันเป็นอย่างมันมันมันสิแซบบ่หญ้า หญ้านี่มันสิแซบบ่ <coughs> ออกมาอย่างหมองบ่มีอ่ะ มักกินหญ้าห่างๆพี่น้องมักกินหญ้าห่างๆกินก็กินไปตัว ว่าแต่กินให้เนาะ กินไปกินไป แต่บ่ท่านได้เล่นดินมื้อนี้ คาดว่าสิบ่โดนสิเล่น มักเล่นดินตัวพี่น้อง เออกินไปกินไป คันว่ากินละพากลับบ้านเลย เมื่อวานมาเกี่ยวหญ้าให้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเกี่ยวให้ก็บ่กินพอคือ กินหญ้าจังไดกิน กินน้อยๆ เกี่ยวหญ้าให้กินก็บ่เบิด ว่ามันเพิ่นสิกินดี กินบ่เบิดซ้ำ ยายเตี้ยยายเตี้ยมาแล้ว มาหากินหญ้าคือเก่าพี่น้อง หญ้างามๆ มีคนถามว่า เอ้าสร้าง สร้างสวนนี่คืออ้วนแท้เพิ่นว่า เมื่อนั้นไป ไปกินผลไม้ออนไลน์วันอาทิตย์ คนถามว่า เอ้าสร้างสวนนี่มีแต่โตนอ้วนเนาะเพิ่นว่า บ่อ้วนจังไดพี่น้องก็มีแต่กินกับกินเนาะ งานก็บ่ได้เฮ็ด เพิ่นเลยสมบูรณ์แล้วสร้าง งานบ่ได้เฮ็ดมีแต่กินกับกินสมบูรณ์เต็มที่เนาะ ได้กินอย่างเดียวบ่ได้เฮ็ดงาน ก็พากันอ้วนกันสมบูรณ์กันแล้ว สมบูรณ์กันทุกตัวอยู่ ตัวสมบูรณ์ดีสร้าง กินหมองห่างๆคือเก่าพี่น้อง หมองที่ที่กินบ่ได้ กินบ่ได้เดี๋ยวสิเต็มท้อง <laughs> เดี๋ยวสิเต็มท้องไปบ่ได้ยากอีกเด้พี่น้อง ที่เพิ่นย่านเต็มท้องตัวเพิ่นจังบ่กินเนาะ ไม่ย่านแนวเลย เริ่มกินปลายแล้วพี่น้อง มาโดนเติมแล้ว มาแรกๆก็ดีกิน กินตำ ขันอยู่ไปโดนก็กินตะปลายวันนี้ นี่แหละพี่น้อง ออกสามเทียกับบ่ได้เต็มกำ อืม ถ้ายายเตี้ยนี่ถ้าฟันดีๆก็นี่นี่โอ้สุดยอดเลย แต่ก่อนคมริ้วเลยพี่น้อง คมริ้วเลยแต่แต่ฟันเพิ่นดีๆฟันเพิ่นอยากอยากห่างแน่แล้ว อยากห่างแน่แล้วฟัน ท้ายออกมาก็บ่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ นั่น เอาแล้วพี่น้องเล่นดินแล้ว เล่นแล้วดิน เล่นแล้ว บ่โดนเล่นดินก็ยังว่าพี่น้อง นิสัย นิสัยเล่นดิน เล่นอีกแล้วดินพี่น้องเล่นอีกแล้ว อืม เป็นนิสัยของเพิ่นให้เพิ่นเล่นไป เล่นไปเลย มาคือฟังหยังบุสลอน ย่านคนเว้าพื้นแล้ววะ <laughs> มวนแห้งพี่น้องมวนแห้ง กินแน่กะเล่นกินแน่กะเล่น เล่นไปท่านตัวเนาะ สิไปหามจังได กับผู้หนึ่งมักเล่น นั่น ขาเตะปั๊บกอดหอบเอาปั๊บ ฉลาดคักเล่นดิน เล่นกลางคืนแล้วกับพ่อมาเล่นกลางเว้นอีก โอ้พี่น้องเลย เป็นนิสัย ใสของสร้าง เล่นดิน หญ้าหญ้ากะห่างๆสั่นละเพิ่นพี่น้องเพิ่นมักไปกิน ขันงามๆบางทีเพิ่นบ่กินดอก ตั้งนาให้เขามานี่ล่ะพาออกเลยบักยางแห้ง <laughs> พาออกยางออกอาลาด ปุ่นไปหากินหยังบ่ สิไปกินเขี้ยบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับเด้อ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย สุขภาพแข็งแรง อายุเย็นเป็นสุขให้ธรรมะค้าขึ้น คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ไปสายยายไปสาย มาพี่มา ใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้เงินไหลกองคิดทองให้ทองไหลมา ไหลมาเทมาบ่ขาดสายคือสายน้ำพระแม่คงคาบ่มีเหือดแห้ง เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ที่ให้กำลังแรงใจ ซอยสนับสนุนผลไม้ออนไลน์ ให้วิถีควาญชรา ให้ครอบครัวของทุกท่าน ปลอดภัยจากโควิดไล่ มีแต่อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบังเกิดแก่ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ขอบคุณครับสวัสดีครับ